ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงรู้จักทฤษฎีสายรุ้ง เพราะทฤษฎีสายรุ้งนี้เป็นบทความหรือการพูดถึงเคล็ดลับในการใช้ชีวิตครับ เคล็ดลับในการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ผมได้ย่อบทความได้คัดสรรเนื้อหาสาระเน้นๆเลย เอามาฝากเพื่อน 7 ข้อใหญ่ๆครับ ข้อ 1 จงมองโลกในแง่ดี ให้คิดบวกเข้าไว้ให้เห็นคุณค่าตัวเอง มองปัญหาชีวิตให้เป็นโอกาสครับ 2. จงปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งสติปัญญาให้ตนเอง ฉลาดในการใช้ชีวิต ฉลาดที่จะพูด ฉลาดที่จะคิด และไม่หวาดกลัวปัญหาที่ถาโถมเข้ามา เพราะใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตครับ 3. จงโอบกอดความฝันไว้ ยกตัวอย่างเช่น ฝันที่จะทำให้ตนเองมีสุขภาพดี ฝันที่จะทำให้ตนเองประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ฝันเพื่อตนเองอย่างเดียวเท่านั้น จงฝันเพื่อส่วนรวม ฝันเพื่อครอบครัวด้วย และหากเรามีความฝันในการดำเนินชีวิต ก็จะทำให้เรามีพลัง มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตและสู้ต่อไปครับ 4. จงเชื่อว่าจะบรรลุผลสำเร็จ ให้คิดบวกอยู่กับปัจจุบัน ให้ดำเนินชีวิตเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จแล้วครับ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวังที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนครับ 5. จงควบคุม ควบคุมหมายถึงบริหารคำพูดให้เป็นไตร่ตรองคำพูด และพูดแต่สิ่งดีๆมีประโยชน์ คิดก่อนพูดเสมอ และหยิบยกคำพูดในแง่ของจิตวิทยามาใช้บ้าง 6. จงทำให้คุ้นเคยเป็นนิสัยครับ ฝึกแต่นิสัยที่ดีให้เคยชิน ไม่ถามตัวเองว่าทำไม แต่ให้ถามว่าจะทำอย่างไร เช่น เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาก็ไม่ควรถามตัวเองว่าทำไมมันยากอย่างนี้ แต่ให้ถามว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ และให้คิดว่าต้องสำเร็จทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นใบเบิกทางให้พบกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครับ และข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายนี้ เป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับเลยครับ จงอย่ายอมแพ้เด็ดขาด จงเชื่อมั่นว่าจะทำสำเร็จและไม่ยอมแพ้ไปเสียก่อนครับ ไม่ใช่ทำไปแล้วก็หยุด ทำไปแล้วก็หยุด แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อยู่อย่างนี้ แม้ว่าจะพลาดพลั้งในบางครั้ง แต่ย่อมมีโอกาสได้อีกในชีวิตครับ เพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้ สิ่งที่เป็นทฤษฎีนี้ หลายๆคนได้ใช้แล้วประสบความสำเร็จครับ ท่านกล่าวไว้ว่าหากเราคิดเหมือนผู้ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ปฏิบัติเหมือนบรรลุเป้าหมายแล้ว เรื่องน่าอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราแน่นอนครับ